จอสผมครับเดฟแวนผมครับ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 โอ้โห โอเค นักเรียนเราก็จะไปดูสิ่งที่มหัศจรรย์กันเลยนะ ฮ่าฮ่า นายว่าไงอะเพื่อน ฉันก็ว่างั้นนะ ฉันคงคิดว่ามันเป็นอะไรกันนะ เพื่อนโดนเตะไปไม่นะ เออเออดาบมาแล้วฉันพกดาบมาทุกวันเลย อื้อหือ นี่ตายไปซะ ฮึ อย่างดีแล้วล่ะเพื่อน เย้ ขอบคุณนะเพื่อนที่มาช่วยฉันอะเอ้ยอะไรอะเมื่อกี้ซอมบี้วับมาเหรอเออเออ เออเออเออเพื่อนตัวเตะ คือไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรใช่ไหมได้เลยได้เลย โอเค จ้าเอ้ยนายทรยศฉันเหรออ้อ ฮึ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  เออเออหัวแตกเลยดิเออ อย่ายกขึ้นแล้วก็ใช้พลังอย่า เจ้าหนูแกรีบหนีไปซะ เดี๋ยวจะจัดการนี่เอง ไม่ต้องห่วง อย่า ฉันคุมพลังได้มันไม่ได้ไม่นานหรอก ฉันจะฆ่ามันเองไปแล้วครับ ฮึตายซะอย่า ฮึฮึ เลือดหยดเต็มพื้นไปเลยดิ บินไปแล้วจ้า จาน อือ ฮึฮึฮึ อะไรกันเนี่ย เออพลังมันแรงเกินไปเออเออปีกมันลอยได้ไงวะเนี่ยเออ จะพุ่งเข้าไป อือหือตีลังกากลับมา อิ๊ชเออปีกของแกนี่มันเน่าจริงเลยนะเนี่ย อือหือ จ้า วาร์ปมาก็ได้ อื้อหือพลังภาษากันเออเออใช้พลังแรงกว่านาย เพราะได้กากว่าไงเล่าบินไปแล้วฮะอาจจะมาไงเนี่ย ฉันคือซอมบี้วู้ไอพีซอมบี้เออโดนเตะขนาดนี้เออลอยลอยจ้า อือหือตีลังกาแบบ professional เออพลังปิวเลยเออ เอออะ เออ หืม โอเคท่านผู้ชม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ตรงนี้ให้ด้วยนะครับที่ผมชี้อยู่เนี่ยเห็นไหมกดด้วย